มาแล้วคุณผู้ชม สวัสดีครับนะฮะบอกต่อลองแวะชิมกับ เวิลด์แก๊ส นะครับ เรากลับมาเป็น Live แรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ใครที่เพิ่งเข้ามานะครับ แล้วก็เห็น Live นี้นะครับ ฝากนิดเดียวช่วยแชร์หน่อย ช่วยบอกต่อกันหน่อย วันนี้เราพามาร้านอร่อยนะครับ ไม่ใกล้ไม่ไกลแถวพระรามสามนี่เองนะครับนี่ฮะอย่าลืมครับผู้สนับสนุนเราถังเหล็กกล้าผ่านมอกครับแก๊สหมดอย่าลืมกดสั่ง เวิลด์แก๊ส นี่ครับขายดีไม่มีหมดไฟนะครับใช้แล้วปังดังทุกร้านสามารถสั่งได้ที่ร้านแก๊สใกล้บ้านคุณเลยใครยังไม่เปลี่ยนถังเปลี่ยนเลยส่วนร้านที่อยากจะให้เราไป Live สดนะครับสามารถข้อความเข้ามาในเพจตี๋อ้วนชวนหิวได้เราก็จะไป Live สดให้คุณแบบนี้ฟรีโดยไม่มีค่าใช้จ่ายนอกจากนั้นผมยังมีแก๊ส บรรจุ สิบห้า กิโลมามอบให้อีกหนึ่งถังด้วยนะครับเพราะฉะนั้นใครอยากให้เราไป Live สดนะครับเป็นร้านที่แบบว่าใช้เวิลด์แก๊สหรือไม่ใช้ยินดีที่จะเปลี่ยนถังเนี่ยติดต่อเราเข้ามาได้นะครับ
สนับสนุนโดย บริษัท ดับเบิลยู พี Energy จำกัดมหาชน ผู้ผลิตและจัดจำหน่าย World Gas
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับวันนี้รบกวนหน่อยนะฮะ
พี่ติอ้วน ยินดีต้อนรับเลยค่ะ
เรามาจากตี๋อ้วนชวนหิวนะฮะแล้วก็กำลัง Live สดอยู่นะครับตอนนี้เนี่ยก็มาร้านนี้เอาชื่อร้านก่อนเจริญเส้น
ใช่ค่ะ
ทำไมถึงชื่อเจริญเส้น
โดยส่วนตัวแล้วเนี่ยเป็นคนชอบทานเมนูเส้นมากค่ะส่วนความชำนาญนั้นเนี่ย
อ่า
เราเมื่อก่อนเราจะเปิดร้านอาหารทะเลซีฟู้ดอยู่แล้วค่ะ
อ๋อเหรอเมื่อก่อนเปิดร้านอาหารทะเล่ชื่อร้านว่า
ใช ใช่บ้านกลางน้ำค่ะใช่ค่ะเราก็
อยู่ตรงนี้ อ๋อบ้านกลางน้ำ
ใช่ เราก็
เจ้าของเดียวกัน
ค่ะใช่ค่ะ
แล้วมีร้านก๋วยเตี๋ยวเมื่อไหร่ฮะตั้งแต่ทำมา
เออประมาณที่ร้านนี้มีประมาณแปดเดือนแล้วค่ะเปิดมาแปดเดือนแล้วค่ะ
แปดเดือนแล้ว ที่นี่มีเมนูเส้นอะไรบ้างฮะ
เออขายดีเลยก็จะเป็นก๋วยเตี๋ยวต้มยำค่ะหมี่กระเฉดค่ะผัดไทยค่ะผัดซีอิ๊วค่ะแล้วก็มีเอออาหารตามสั่งก็มีเป็นข้าวผัดคะน้าปลากุเลาข้าวผัดปูข้าวผัดกุ้งค่ะ
โอ้ โหมีหมดเลยเขาไม่ได้ว่ามีเส้นอย่างเดียวนะอยากจะกินอะไรก็มีด้วยนะฮะ
ใช่ เรามีของทานเล่นด้วยนะคะก็จะมีเกี๊ยวปูเกี๊ยวกุ้งค่ะของเรามีทั้งนึ่งและทอดเลยนะคะ
อ่าอะไรบ้างครับ อ่า
และเราก็จะมีเอ่อขนมที่ลูกค้าชอบสั่งขนมถ้วยข้าวเหนียวดำค่ะนุ่มละมุนมากเลยค่ะ
มีของหวานน่ากินด้วย
ใช่ค่ะ
แต่ที่ผมชอบร้านนี้อย่างนึงคือเปิดเผยมากคุณผู้ชมปกติเนี่ยเขาจะไปทำครัวหลังร้าน
ค่ะ
อันนี้เปิดตรงนี้เลย
ใช่ค่ะเราให้ถึงถึงความสะอาดเลยค่ะ
พาไปดูหน่อยได้ไหมฮะ
ได้เลยค่ะเชิญด้านนี้เลยค่ะ
มา ตามมา นี่ครับคุณผู้ชมเขาเปิดครัวแบบนี้เลยนะคุณผู้ชมก็แบบนั่งอยู่ด้านข้างเนี่ยก็เห็นเลยล่ะ
ใช่ เห็นเลยนะคะว่า
ว่าพ่อครัวทำอะไรบ้างนะครับเครื่องปรุงเครื่องปรุงมีหมด
ใช่ค่ะ นึ่งและทอด
อันนี้แหละฮะโอ้โหลูกใหญ่มาก
อันนี้เป็นเอ่อไข่ออนเซ็นค่ะหมูห่อไข่ค่ะ
หมูห่อไข่นะลูกใหญ่มากเลย
ใช่ค่ะ
แล้วก็จะมีผัดกระเฉดมีก๋วยเตี๋ยวมีอาหารตามสั่งนะฮะแล้วก็นี่ฝั่งนี้ดูขอดูวัตถุดิบทะเลหน่อยโอ้โหดู
ใช่ค่ะ ปลาหมึกของเราค่ะ
โอ้โหดูปลาหมึกนะฮะ
สดเด้งค่ะไม่เหนียวนะคะเพราะว่า
สดเด้งมากนี่แวววาวมาก
ของเราเน้นสดส่งวันต่อวันเลยค่ะไม่มีของค้างคืนเลยนะคะ
อ่านี่นะฮะไปได้วัตถุดิบมาจากไหนครับ
เรามีแพปลาประจำค่ะ เพราะว่าเราเคยทำเปิดร้านอาหารซีฟู้ดอยู่แล้วเราก็จะทราบเลยว่าอาหารทะเลที่ไหนสดอาหารทะเลที่ไหนดีค่ะ
อ๋อ
เรามีแพปลาส่งตรงจากแพวันต่อวันเลยค่ะ
อืม อืมที่นี่มีประมาณกี่ที่นั่งคุณเจี๊ยบพอทราบไหมเคยนับไหม
ที่นี่เหรอคะมีประมาณเอ่อห้าสิบ
ผมนับดูแล้วเนี่ย
ค่ะ
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ฝั่งละสิบโต๊ะ
นั่น ใช่แล้ว
แปดสิบที่ได้ไหม
ใช่ค่ะ แล้วมีห้องแอร์ด้วยนะคะของเรา มีที่จอดรถกว้างด้วยค่ะ
อ่า เออที่เนี่ย
สะดวกสบาย
ที่เนี่ยดีมากคือผู้ชมมีที่จอดรถกว้างขวางเลยนะคือคุณไม่ต้องกลัวมาร้านนี้แล้วจะไม่มีที่จอดรถนะเปิดกี่โมงอะฮะ
ใช่ เปิดตั้งแต่ สิบ โมงค่ะ จนถึงสองทุ่มค่ะ
สิบโมง มีวันหยุดไหม
วันหยุดเราจะแจ้งทางหน้าเพจนะคะส่วนใหญ่เอ่อเจริญเส้นค่ะ
อ่าเพจชื่อว่า เจริญเส้นเลยนะส่วนใหญ่จะแจ้งหน้าเพจแต่ว่าถ้าเกิดคุณผู้ชมมาก็เช็คในเพจก่อนว่าเปิดไหม
ใช่ค่ะ
และที่นี่ก็ใช้ World Gas ด้วยนี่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 นะนี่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  ผมมานี่ผมแอบเอามาถังโลโก้ใหม่เลย
โอ
เขาใช้อยู่แล้วนะฮะคุณผู้ชมเขาใช้อยู่แล้วเชิญคุณเจี๊ยบตรงนี้ฮะ
้ ค่ะ
ใช้อยู่แล้ววันนี้ผมก็มีนี่เลยนะตรงนี้ใช้อยู่แล้วหนึ่งถังเห็นไหมครับเราก็มีแก๊สบรรจุสิบห้ากิโลจาก World Gas มาไว้ที่ร้านเป็นสำรองอีกหนึ่งถังดีไหมฮะ
อุ้ยดีมากเลยค่ะขอบพระคุณมากเลยนะคะ
อ่า World Gas นะครับโดย ดับเบิลยู พี Energy นะครับผู้ผลิตและจัดจำหน่าย World Gas นะครับแก๊สหมดอย่าลืมกดสั่ง World Gas สามารถสั่งได้ที่ร้านแก๊สใกล้บ้านคุณนะครับแล้วไม่ต้องห่วงนะครับนี่ถังเขาเหล็กกล้าผ่านมอกนะครับแก๊สหมดอย่าลืมกดสั่ง World Gas นะครับนี่ขายดีไม่มีหมดไฟใช้แล้วปังดังทุกร้านนะครับมอบให้หนึ่งถังเลยนะคร
ขัอบพระคุณมากค่ะ
บ เอาละเดี๋ยวเราจะไปชิมครับคุณผู้ชมนะจะไปชิมดูแล้วเดี๋ยวขออนุญาตไปติดสติ๊กเกอร์ให้หน่อย
ได้เลยค่ะ
เผื่อคุณผู้ชมแวะมานะครับเห็นโลโก้ World Gas นะครับกับตี๋อ้วนชวนหิวนะแวะเข้ามากินได้ชามนึงเริ่มต้นเท่าไหร่ครับ
ราคาเริ่มต้น เจ็ดสิบ บาทค่ะ
เจ็ดสิบบาทเท่านั้นเอง
ใช่ค่ะ
ครับนอกจากนั้นผมก็ยังมีตุ๊กตาน้องเติมสุขมอบให้อีกหนึ่งตัวนะครับ
น่ารักมากเลยค่ะ
แล้วก็เดี๋ยวผมจะเอาผ้ากันเปื้อนเนี่ยไปแจกพ่อครัวอ่าให้ใส่นะครับจาก
อืม
World Gas วันนี้มอบไปเลยครับผ้ากันเปื้อนพร้อมถังพร้อมตุ๊กตาน้องเติมสุขขอบคุณคุณเจี๊ยบมากเลยขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณนะคะ
ไปเดี๋ยวเราไปในครัวเอาให้พ่อครัวเลยแล้วก็ไปดูข้าวผัดกันหน่อยครับขอบคุณมากครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับมีมาแจกมีมาแจกเอาพ่อครัวใส่อยู่แล้วอะ ใส่อยู่แล้วอ่ะงั้นแจกนี่แจกคนนี้ อ้าวนี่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 ขาดแล้วใช่ไหมให้อีกผืนหนึ่งอ่ะใส่ไว้เลยเดี๋ยวมีอีกเอาขาดแล้วเอาไปอีกผืนหนึ่ง นะฮะมีหม้อไปอีกเอาฝากไว้ทางพ่อครัวฝั่งโน้นอ่ะฝั่งโน้นพ่อครัวก๋วยเตี๋ยว มอบให้ผืนหนึ่งจาก World Gas นะครับเอาไว้ใช้นะครับเอาไว้ใช้อ้าว เดี๋ยวเราไปบนโต๊ะครับ นี่แล้วนี่เจ้าของร้านนี่เจ้าของร้านครับนี่ ไม่ยอมออกครับคุณผู้ชม พี่อายชื่ออะไรพี่อะไรนะ ป๊อกครับ พี่ป๊อกพี่ป๊อกเจ้าของร้านนะฮะน่ารักมากเดี๋ยวเรามาชิมกันดูสัก สามสี่ เมนูนะครับว่าอร่อยสดขนาดไหนถ้าเข้ามาแล้วนะเห็นโลโก้ World Gas โลโก้ใหม่นี่นะนี่โลโก้ใหม่นะ นี่ World Gas แวะชิมเห็นไหมฮะนี่เลยตี๋อ้วนชวนหิวนี่เห็นไหม จัดเลยนะครับนี่ World Gas แวะชิมนี่ เห็นแล้วก็มาชิมได้เลยนะครับมาชิมได้เลยนะครับรับรองไม่ผิดหวังครับร้านนี้ชื่อเจริญเส้นเดี๋ยวเราไปบนโต๊ะกันครับ อันนี้เป็นของทานเล่นฮะ ของทานเล่นของเขา ก็จะมีเต้าหู้นะฮะโอ้โหมีมีทั้งแบบนึ่งแบบทอดมาแล้วฮะนี่ข้าวผัดทะเล เมนูเขามีเยอะมากเลย นี่เมนูก๋วยเตี๋ยวนะฮะเส้นเล็กต้มลำต้มยำรวมเส้นหมี่ต้มยำรวม นะนี่เยอะมาก มีทั้งเมนูผัดก๋วยเตี๋ยวชามใหญ่ มีหมดเลยฮะ ลองแวะมาได้ รับรองไม่ผิดหวังเลย ราคาก็เป็นกันเองนะคุณผู้ชมหกสิบ หกสิบ หกสิบ เจ็ดสิบราคาธรรมดาทั่วไปเลยฮะ แวะมาชิมได้นี่อันนี้เป็นเกี๊ยวกุ้งโห กุ้งเป็นตัวเลย นี่ดูดิ โอ้โห นะซีฟู้ดฮะ อือหือ ข้าวผัด เขาผัดได้น่ากินมากนะ โอ้ ผัดได้ดี แห้งร่วน นะฮะ นี่ผัดซีอิ๊ว โอ้โหนี่ไม่ได้ซีอิ๊วนี่ห้าอิ๊วแล้วน่ากินมากเลย โอ้โหดูดิ เนี่ยแสดงว่าเขาผัดเป็นนะ นะ หัวเส้นดูอะไรแบบดูน่ากินเลย โอ้โหคุณผู้ชมเอ้ยน้ำลายหกนี่ก๋วยเตี๋ยวมาแล้ว นี่โอ้โหก๋วยเตี๋ยวทะเล สุดๆแวะมา ถามที่ชามเท่าไหร่ โอ้ยสองร้อยเจ็ดสิบห้าบาทเองรวมทุกอย่างนะ อันนี้ต้องบอกกันนะวัตถุดิบคือดูปลาหมึกก่อนนะ ปลาหมึกเป็นตัวนะ บางคนบอกก๋วยเตี๋ยวอะไรสองร้อยกว่าบาทโอ้โหคุณดูเครื่องก่อนคุณ นะดูเกี๊ยวลูกเบลเลอร์เลยกุ้งทั้งตัวนะฮะ เครื่องเยอะมากสองร้อยกว่าบาทเท่านั้น แล้วก็อันนี้ผัดซีอิ๊วของเขาเนี่ยจะมีรสแซ่บด้วยนะจะมีเผ็ดปลายๆด้วยนะ เออเขาใส่พริกมาด้วยอ่ะเป็นผัดซีอิ๊วที่แบบว่า ไม่เหมือนชาวบ้านเนี่ยจะมีพริกด้วยนะเห็นไหม จะมีพริกด้วยนะ แซ่บอยู่นะแซ่บอยู่นะ ไม่เอาพริกต้องบอกเขานะ อืม โอ้ยผัดซีอิ๊วอร่อย อันนี้แนะนำให้สั่ง อร่อยมาก โอ้กินไงหมดเนี่ยคุณผู้ชมดูดิ ไอ้ยืย นะฮะข้างล่างเป็นบะหมี่เนาะ ปลาหมึกทั้งตัวคงไม่ไหวอะ เอาแบบพอซดแล้วกันเนาะอันนี้เป็นเส้นหมี่ป๊อก เส้นหมี่ต๊อกนะ บะหมี่ที่เป็นเส้นแบนนะ โอ้โห ไปนี่เลย ขออนุญาตนะคุณผู้ชมนะ อืม ไม่ <coughs> ต้องปรุงแล้ว โดน อร่อยทุกอัน เครื่องเยอะฮะ มีทั้งหือกล้วยมีทั้งหมูเนี่ยไข่มะตูมนะฮะปลาหมึกทั้งตัวเลย เนี่ยแล้วเขาก็มีอันนี้มันเป็นแบบหมูห่อไข่นะ หมูห่อไข่นะคุณผู้ชมเนี่ยเป็นหมูห่อไข่แบบนี้นะ เนี่ยโอ้โห แนะนำเลยแล้วก็นี่มีเกี๊ยวกุ้ง นี่ เกี๊ยวหมู ลูกชิ้น ครบอ่ะครบเซตโอ้นี่หนวดปลาหมึกของชอบเลย อย่าลืมแวะมานะครับ อยู่พระรามสามแค่นี้เอง รับรองว่าไม่ผิดหวังนะฮะ เจริญเส้นนะครับพระรามสามซอยยี่สิบสาม เดือนหน้าเราจะไลฟ์ที่ไหนอีกติดตามนะครับวันนี้ขอบคุณเวิลด์แก๊สมากที่ให้เรามาแนะนำร้านดีๆทุกๆเดือนนะครับอย่าลืมนะขอบคุณมากๆเลยนี่ อ่า โอ้มาอีกแล้วยังไม่หมด มีกระเฉด อือปิดด้วยหมี่กระเฉดแล้วกันคุณผู้ชม นี่โอ้โหน่ากินมากร้านนี้ เรื่องเส้นๆเรื่องผัดๆไว้ใจเขาได้เลยผมบอกเลย โอ้ย ขอบอกขอบอก จัดไป อืมอร่อยมาก อืม เขาจะผัดติดหวานนิดๆนะ อร่อยมาก มันมีอมเปรี้ยวหน่อยๆ โอ้ยดีอืม ผมว่าพ่อครัวผัดก๋วยเตี๋ยวเก่งมากไม่ว่าจะผัดซีอิ๊วข้าวผัดหมี่กระเฉดผัดได้ดีไฟแรงหอมกระทะแล้วก็รสชาติจัดจ้านมากอืม โอ้ร้านนี้ต้องมาลองครับ ต้องมาลอง ราคาดีอร่อยแล้วก็ไม่แพงด้วย ไปนะบ๊ายบาย
สนับสนุนโดย บริษัท ดับเบิลยู พี Energy จำกัดมหาชน ผู้ผลิตและจัดจำหน่าย เวิลด์แก๊ส